มิกค์ ทองระย้าสาเหตุหยุดสัมพันธ์ มิกค์ ทองระย้าบอกเลิกโบว์ เมลดา ห้า ครั้งจริงๆ เผยสาเหตุหยุดสัมพันธ์ พยายามปรับจูนกันมา ห้า ครั้งแต่ยิ่งแย่ลง ยอมรับเหนื่อยหยุดแค่นี้ให้ความเป็นพี่น้องยังอยู่ดี หลังจากนี้นักแสดงสาวโบว์ เมลดา มาเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงสาเหตุที่เลิกลากับนักแสดงหนุ่มมิกค์ ทองระย้าก็ทำให้มีคนสนใจเรื่องนี้ไม่น้อย เนื่องจากฝ่ายหญิงเผยว่าถูกบอกเลิกถึง ห้า ครั้ง และยอมรับว่าเสียใจเพราะว่าไม่ได้เป็นคนสมัครใจที่จะเลิกตั้งแต่แรก แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนเป็นติ่งฝ่ายชายเพราะเป็นพี่น้องกันดีแล้ว อยู่ได้นานกว่าคำว่าแฟน ล่าสุดมิกค์ ทองระย้าให้สัมภาษณ์ในวันบันเทิงถึงว่าสภาพจิตใจตอนนี้โอเคแฮปปี้โฟกัสกับการทำงานและเวลาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ เชื่อว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกัน ก็ต้องใช้เวลามันหน่อย เรื่องการบอกเลิก ห้า ครั้ง มิกกล่าวว่าเวลาคบใครสักคนไม่อยากเลิก แต่ด้วยเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นครั้งแรกมิกได้พยายามแล้ว ครั้งที่สองก็พยายาม ไปจนถึงครั้งที่ห้าซึ่งในเมื่อพยายามแล้วมันไม่ดีขึ้นหรือมีแนวโน้มไปในทางที่มันที่แย่ลงสำหรับมิกก็ค่อนข้างเหนื่อยเหตุผลที่บอกเลิกซึ่งมันลึกมากๆมิกอาจจะบอกไม่ได้แต่อย่างที่บอกว่าทุกๆคนครั้งที่คุยกันเวลาทะเลาะกันคุยกันไม่เข้าใจก็พยายามปรับจูน แต่พอมันผ่านมาหลายครั้งก็รู้สึกว่ามันจะยิ่งหนักไปเรื่อยๆ ซึ่งสุดท้ายมันก็อยู่ที่การตัดสินใจของคนสองคนหยุดแค่นี้ความเป็นเพื่อน ความเป็นพี่น้องมันก็อาจจะยังดีอยู่ยังรักกันอยู่ ย้ำว่าไม่มีเรื่องของบุคคลที่สามแน่นอนสำหรับเรื่องนี้เสียใจกันทุกฝ่ายและต้องให้เวลาซึ่งกันและกัน และเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้น เรื่องความรักขอพักเบรกไว้ก่อน มันไม่ถึงกับเข็ด แต่อยากจะพักแล้วทำงานให้เต็มที่ก่อน ตอนนี้ได้เคลียร์โอเคกันแล้ว ทุกอย่างกับมิกจบลงแล้ว หลังจากอดีตหวานใจ มิกค์ ทองระย้า และโบว์ เมลดา สุขศรี ออกมายอมรับว่าเลิกกันแล้วท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมาย และกลายเป็นประเด็นดราม่า และเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าฝ่ายชายไม่เป็นตัวของตัวเองที่ผ่านมาเคยคบใครมานานกว่าโบไหมเท่าที่ตามข่าวไม่มีเลย เพราะผู้ชายต้องคอยฟังคำสั่งผู้จัดการผู้จัดการจะให้คบใครจิ้นใครไม่ได้เกี่ยวกับน้องไม่ได้เชื่อคอยดูต่อไป และโบได้คอมเมนต์กลับว่าถูกต้องค่ะทั้งหมดที่กล่าวมา จนทำให้ปูผู้จัดการส่วนตัวของมิกงั้นงานเข้าเต็มๆล่าสุดมิกออกมาเคลียร์แบบชัดๆผ่านรายการสนามข่าวบันเทิงทางช่อง เจ็ด เอช ดี เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพอประกาศเลิกหลายคนตกใจเลิกด้วยสาเหตุอะไรอย่างที่ผมลงใน ไอ จี อย่างที่น้องออกมาพูดแหละครับ เป็นเรื่องของทัศนคติของเราไม่ตรงกันความจริงผมไม่ได้ตั้งใจออกมาพูด เป็นเรื่องของคนสองคน